ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ หนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอร์ <laughs> เสียงผมยังไม่ค่อยดีเลยครับ <coughs> ไอตอนที่ป่วยเป็นมะเร็ง ผมว่าเสียงยังชัดแจ๋วกว่านี้ แต่ตั้งแต่ไปเจอ โควิดเมื่อปลายเดือน กันยายน นะฮะก็ปรากฏว่า เสียงยังไม่ค่อยดีแต่อาการเนี่ยหายหมดแล้วนะ ตรวจสอบเช็คเรียบร้อยอะไรหมดแล้วก็ไม่มีอะไร ก็ปรากฏว่าเสลดในลำคอเนี่ยมันก็เยอะ นะครับผมดูจากหยูกยาที่หมอให้มาก็หมายความว่า มันก็มียาละลายเสมหะ นะครับยาแก้แพ้ นะเพื่อลดน้ำมูกอะไรเงี้ยแต่น้ำมูกก็ไม่ค่อยมี นะครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ นะครับ โมโน พิลาเวียก็รู้จักกันอยู่แล้ว นะครับอาการนี่มันหายไปหมดแล้วล่ะ แต่ว่าเสียงนี้ไม่คืน นะยังมีเสียงขึ้นจมูกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาก็ คิดว่าคงไม่เป็นอุปสรรค ในการฟังนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แต่เรื่องที่เป็นอุปสรรค ก็คือว่า เมื่อ เช้านี้ผมก็ได้คุยกับท่าน เรื่องของทางรอดของชาวนา ว่าที่สุดแล้วเนี่ย มันจะต้องมีระบบที่เรียกว่า เกษตรแบ่งปันหรือระบบ เกษตรหุ้นส่วน และการผลิตข้าว มันก็ควรจะต้องแยกแยะให้ชัดเจน ว่าตกลงที่เราปลูกข้าวทุกวันเนี้ย เราปลูกแบบไหน เราปลูกเอาไว้เพื่อ อ่ามีข้าวกิน หรือ เราจะปลูกข้าวขายโดยเฉพาะ แล้วถึงจะเอาเงินไปซื้อหาอะไรมากิน หรือบางคนบอกว่าก็ปลูกไว้กินไว้ขายด้วย คือเหลือก็ขายไม่เหลือก็ไม่ขายอะไรประมาณนี้ มันท่านต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าวิธีการปฏิบัติเนี่ยมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ <coughs> ทางรอดของพี่น้อง ชาวนาอีกส่วนหนึ่งก็คือ ท่านต้องเข้าใจว่าในขณะที่เราปลูกข้าวเนี่ย มันมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะ ไล่ไปตั้งแต่พันธุ์ข้าวที่ไม่ได้คุณภาพ ได้พันธุ์ข้าวมีคุณภาพแล้วแต่ข้าวนั้นเป็นข้าวที่ตอบสนองต่อปุ๋ยหมายความว่าถ้าไม่มีปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยไม่พอเพียง นะฮะ มันก็จะไม่สามารถ ที่จะเจริญเติบโตได้ นะครับอย่างพวกข้าวกอขออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น รวมไปจนทั้งถึงการโจมตีจาก วัชพืช นะครับหรือจะเป็น โรคแมลงศัตรู ไอ้ตัวต่างๆเหล่านี้ถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีเนี่ยนะครับ <coughs> มันก็จะเป็นตัวเพิ่มต้นทุน และทำให้เราผลิตข้าว ออกมาแล้วเราก็จะได้ ผลตอบแทนน้อยมาก นะครับท่านผู้ฟังครับ ทีนี้ก็อย่าหาว่ามาสอนสังฆราช เพราะโดยปกติเนี่ยถ้าพูดถึง นาข้าวเนี่ยผมก็จะไม่ค่อย ได้พูดถึงบ่อยนัก เพราะถือว่าโดยระดับ ชาวนาที่ทำกันอยู่นี่ก็ระดับเกจิอาจารย์ทั้งนั้น พอไปคุยกับชาวนาชาวนาก็ <coughs> ถ้ายอมรับฟังก็ดีไป ไม่รับฟังท่านก็จะย้อนสอนว่ามาทำนาแข่งกันไม่เล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะไปตอบโต้อะไรต่ออะไรด้วย เพราะฉะนั้นผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ลำดับแรก ตั้งเป้า ถ้าท่านทำนาแบบว่าเอาไว้ กินอยู่ นะเพื่อปลูกไว้กินเองเกี่ยวเองตำเอง เอาไว้กินก็อย่างนั้น ก็ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ก็ไม่ต้องไปใส่ เรียกว่าสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอะไรลงไปให้เป็นการเพิ่มต้นทุนเปล่าๆ พูดง่ายๆว่าปลูกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไอ้การปลูกแบบนั้นน่ะเขาก็เรียกว่าปลูกข้าวแบบผสมผสาน ผสมผสานกับอะไรครับ ในนาข้าวคุณก็ปล่อยปลาไปด้วย คุณก็เลี้ยงปลาไปด้วย นะครับ แล้วก็บางทีก็เอา ตะข่ายมาขึงโดยรอบ แปลงนา รอบอนารอบคันนาเนี่ยนะครับ แล้วก็บางทีก็ปล่อยกบลงไปด้วย มีเพลี้ยกระโดดก็ให้กบกิน เพราะว่าเพลี้ยมันอยู่แถวแถวโคนก่อข้าว นะครับนี่แล้วก็ปุ๋ยก็หาเอาจากธรรมชาติเท่าที่มี นะฮะโดยเฉพาะไปตักแหนแดง มาใส่แล้วก็เลี้ยงแหนแดงไปในนาด้วย มันผุเปื่อยมันก็กลายเป็นปุ๋ยของมันอย่างนั้น นะครับไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าปลูกข้าวแบบ ธรรมชาติ นะครับตกเย็นก็ไปปักเบ็ด ผมเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยชอบ นะครับเพราะสมัยก่อนเราไม่ได้ปลูกข้าวแบบนี้ปลูกข้าวไว้กิน เวลาได้ข้าวมาเราก็เก็บใส่ยุ้ง นะฮะเก็บใส่ยุ้งข้าว อยากมากินเท่าไหร่ก็มาตำ ครกสมัยก่อนนะตำกันเข้าไป อ่ะอันนี้คือนี่นี่คือปลูกข้าวกินนะ เพราะฉะนั้นปลูกข้าวกินไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยูซื้อยาเพราะว่าไม่ไม่อยากให้เพิ่มต้นทุน พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นะพอเกี่ยว เราไขน้ำเข้าอีกแล้ว นะครับ อ่าแล้วก็เอาเอาตอเดิมมาแหละ ให้มัน ออกรวงสร้างรวงกันมาใหม่แต่การปลูกแบบนั้นผลผลิตมันไม่สูงนะครับ นะไม่สูง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันที่เราปลูกข้าว แล้วเราเน้นว่า พันธุ์ต้องดีนะ พันธุ์ดีหมายถึงว่าท่านควรจะไปหาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากแหล่งเชื่อถือได้ จะเป็นศูนย์วิจัยข้าวศูนย์ข้าวชุมชน หรือจะเป็น ที่ภาคเอกชนเขาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาย เป็นข้าวปลูก นะครับ อันนี้ก็ต้องมั่นใจว่าได้ข้าวคุณภาพดีมาปลูก ไม่ใช่ไปเอาข้าวทั่วๆไปเอามาขายเป็นพันธุ์ข้าวปลูกไอ้อย่างนั้นก็เรียกว่า ไม่ไม่ไม่ถูกต้อง นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางราชการเขาก็พยายามควบคุมดูแลเรื่องนี้อยู่ นะ ที่บอกว่าต้องไปเอามาจาก ส่วนผลิตเนี่ยเพราะปกติเมล็ดพันธุ์ที่เราไปเอามาเนี่ยเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ขยาย คือปลูกแล้วที่จริงเขาก็คือว่า ให้เอาไปขายเป็น ข้าวเปลือกไปเลย เพราะฉะนั้นผมก็ยังแนะนำว่า ถ้าเผื่อพี่น้องจะเก็บเมล็ดพันธุ์ใช้เองแล้วเราไปเอาพันธุ์ข้าวมา ท่านจะต้องไปทำแยกสักแปลงหนึ่ง เป็นแปลงที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเอาไว้ใช้โดยเฉพาะเราก็ดูว่า ในที่นาเราเนี่ยเราต้องใช้เมล็ดพันธุ์กี่กิโล เราก็แบ่งที่มานะครับหว่านข้าวไปเตรียมดินอย่างดีกำจัดวัชพืชอย่างดีไม่ให้มีเมล็ดวัชพืชมาปลอมมาปนเตรียมดินนานหน่อยก็ไม่ว่ากันจะใช้สาร ควบคุมวัชพืช หรือจะจะใช้วิธีธรรมชาติก็เรียกว่าแล้วแต่ นะครับ แล้วก็ถ้าหว่านไปแล้ว ข้าวส่วนใหญ่ ยังไม่ออกรวง มันมีบางต้นออกรวงมาก่อนก็ถอนทิ้งไป ส่วนใหญ่ออกรวงแล้วไอ้บางกอยังไม่ออกรวงก็ถอนทิ้งไป นะเมล็ดออกมา หน้าตามันแปลกประหลาดไปเราก็ทิ้งไปถ้าอย่างเงี้ย เราจะได้ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เรียกว่า คงสภาพพันธุ์ นะซึ่ง ข้าวพันธุ์ดีมันก็ต้อง มีคุณสมบัติบอกไว้เสร็จว่า ท่านปลูกข้าวพันธุ์อะไร และพันธุ์นั้นน่ะมันให้ผลผลิตต่อไร่ประมาณเท่าไหร่ และ มันต้านทานต่อโรคแมลงศัตรูอะไร นะครับ ทีนี้การที่จะให้ได้ข้าวผลผลิตดีนอกจากได้พันธุ์ข้าวดีแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่า ไอ้ตอนที่เราจะเตรียมดินปลูกข้าวเนี่ย ตอนนี้มันว่างเว้นจากการทำนาเนี่ย เราไปเผาฟางทิ้งหรือเปล่า ถ้าท่านเผาฟางทิ้ง ประโยชน์จากที่ได้จากการเผาฟางเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีเลยนะมีเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยคุ้มเสีย นะครับ ที่ว่ามีก็คือว่า ไอ้โรคแมลงที่อยู่ในนาเนี่ย นะถ้ามันมีหลงเหลืออยู่ มันก็จะถูกพระเพลิง คือไฟ เผาเชื้อโรคตายไป แมลงตายไป แล้ว เราก็จะได้ขี้เถ้า ขี้เถ้าก็มีคุณสมบัติเป็นด่าง อยู่ในนานั้น นี่นี่คือประโยชน์ที่ได้ แต่ผลเสีย ถ้าเผื่อว่าโรคก็ไม่ได้ระบาด แมลงก็ไม่ได้รบกวน นะครับ แล้วก็ไอ้ฟางข้าวตอซังข้าวที่มันอยู่ในนานั้นน่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บ <coughs> เราก็ไม่ควรจะบอกว่าเราทำนาเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ ถ้าจะให้เสร็จก็คือว่าเกี่ยวข้าวเสร็จ ต้องปล่อยน้ำเข้านา พอปล่อยน้ำเข้านาเสร็จสับ <coughs> เรียบร้อยแล้ว <coughs> ขออภัยนะฮะ พอปล่อยน้ำเข้านาเสร็จสับเรียบร้อย ก็ไปเอา อ่า พอปล่อยน้ำเข้านา เพื่อที่จะให้ตอซังข้าวมัน เปื่อยยุ่ยย่อยสลายเร็ว ก็ไปกรมพัฒนาที่ดิน ไปขอเชื้อซุปเปอร์พอดอสอง นะฮะ เอามาใช้ หรือเดี๋ยวนี้ มันก็จะมีภาคเอกชนที่เขาเอาจุลินทรีย์พวกเนี้ย นะมาขายให้เรา อันนั้นก็คือช่วยให้ฟางเนี่ยมันย่อยมันเปื่อย ได้เร็วขึ้น นะ ถ้าท่านทำถึงขั้นนี้ถึงจะเรียกว่าเสร็จสิ้นฤดูทำนานะแต่คนทั่วไปเนี่ย ก็บอกว่าเสร็จสิ้นฤดูทำนาคือเกี่ยวเสร็จแปลว่าเสร็จยังครับ เกี่ยวเสร็จ ท่านต้อง ปล่อยน้ำย่ำเทือก นะครับแล้วเอาจุลินทรีย์ช่วยย่อยตอซัง ทีนี้พอเราจะลงมือปลูกใหม่เราก็มาฟื้นสภาพนะย่ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้วัชพืช อีกส่วนหนึ่งที่มันขึ้นมานะมันก็ ตายไป นะแล้วหลังจากนั้นถ้าจะมีการคุมกันด้วยวิธีการไหนก็สุดแท้แต่กรณี อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องถามว่า เรา ไปเผาทิ้งหรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ย ไอ้ระหว่างช่วงว่างจากทำนาเนี่ย ที่นาเราเป็นที่ดอนหรือที่ลุ่ม ถ้าเป็นนาดอนหน่อยเราก็เอาปอเทือง นะครับมาหว่าน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเราก็ไถกลบ แต่ถ้าเป็นนาที่ลุ่ม เราก็เอาสโนแอฟริกัน นะครับ มาหว่าน แล้วก็ประมาณห้าสิบวันเราก็ไถกลบ หว่านก็ห้ากิโลกรัมต่อไร่ นะอย่างนี้ก็จะได้ปุ๋ยเรียกว่าแปลงที่นาเป็นโรงงานปุ๋ย หรือบางคนอาจจะเอาแหนแดงมาใส่ นะครับแหนแดงนี่ก็สักเดือนหนึ่ง นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะได้แหนแดง มาเป็นปุ๋ยเรียกว่าปุ๋ยชีวภาพมันก็จะมีไนโตรเจน ให้กับผืนนา ถ้าเตรียมที่ได้มาอย่างนี้แจ๋วเลย ทีนี้พอลงมือทำนา <coughs> ท่านทำโดยวิธีไหน ทำนาหว่าน นะหรือนาหว่านน้ำตม หรือนาดำ หรือนาโยน อ่าการเตรียมเทือกเตรียมที่ก็แตกต่างกันไป ถ้านาไหนที่มี อ่า เรียกว่าข้าววัชพืช ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวแดงข้าวหางข้าวลายเยอะ ก็แนะนำว่าก็ควรจะไปทำนาดำ สลับไปทำนาดำสัก ฤดูสองฤดู จนกระทั่งมั่นใจว่า ระหว่าง ที่เราปักดำข้าวไปแล้วมันมีข้าววัชพืชมาขึ้น เราก็ กำจัดออกไป นะครับแต่ถ้าไม่ค่อยมีข้าวดีดข้าวเด้งรบกวน เราก็ใช้วิธี ทำนาหว่านน้ำตม แต่ทำนาแบบไหนได้ไม่ได้ มันก็อยู่ที่สภาพ พื้นที่ที่เราจะทำอีก ทีนี้พอเราหว่านข้าวไปแล้วหรือข้าวเริ่มปักดำไปแล้ว เราดูซิว่า ยอดมันไหม้ไหม นะถ้า ปลายใบข้าวมันไหม้แห้งเป็นสีน้ำตาล นะไอ้อย่างนี้เราก็รู้เลยว่า มันมีเพลี้ยไฟ มารบกวน ถ้าเป็นสมัยก่อนน้ำมันแพงก็บอกท่วมยอดไขน้ำท่วมยอดข้าวแต่เดี๋ยวนี้บางคนใช้ยาคุมไว้ไขน้ำท่วมไม่ได้ เราก็ไปเอาสารกำจัดเพลี้ยไฟมานะครับจะเป็นไดคาโซนยี่สิบจะเป็นแอสเซนต์เนี่ยมาฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ นะต่อจากนั้นก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยในนาข้าว <coughs> เราก็ต้องใส่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ นี่ถ้าเป็นนาดินเหนียว นะฮะ สิบหก สิบสอง แปด สิบแปด สิบสอง หก นะนี่ถ้าเป็นนาดินทรายจะต้องมีตัวท้าย นะมีคือโพแทสเซียมเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ถ้าเป็นข้าวไวแสง นะ อย่างนี้เราใส่สองครั้ง นะครับตอนข้าวแตกกอ แล้วก็มาใส่ อีกทีหนึ่งตอนข้าวตั้งท้อง แต่ถ้าเป็นข้าวไม่ไวแสงพอเราหว่านข้าวเราใส่รองพื้น ช่วงข้าวแตกกอใส่อีกรอบหนึ่ง นะแล้วข้าวตั้งท้องใส่อีกที เป็นสามครั้ง ไอ้ตอนข้าวตั้งท้องเนี่ย เราจะใส่ยูเรียนะครับบางคนบอกเออถูกเหรออาจารย์ ยูเรียมันเร่งใบใช่เร่งใบ คำว่าตั้งท้องคือข้าวสร้างรวงแล้วครับ นะฮะแต่อย่าไปใส่เร็วนะ ถ้าเร็วข้าวยังไม่สร้างรวง ไปโหมยูเรียเข้าไปมันบ้าใบ รวงไม่เกิด นะครับแต่รวงเกิดแล้ว เราใส่ มันก็ไปบำรุงใบให้สมบูรณ์เพื่อที่จะได้สร้างรวง รวงใหญ่ นะรวงมีน้ำหนัก เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างทาง ก่อนข้าวจะตั้งท้องเนี่ย ก็ให้มันสำรวจตรวจสอบในนาข้าว มันจะมีอะไรครับ ถ้าเราเห็นว่ายอดมันแห้ง <coughs> อย่างนี้เราก็ต้องรู้เลย ว่าเอ๊ะ มันมีหนอนกอ มาเจาะชายต้นซะแล้ว แต่ถ้ามองเห็นข้าว นะฮะ <coughs> มันมีอาการ ใบ สีขาวๆ หรือใบมันพับมันม้วนแอบอย่างนี้เรารู้เลยว่ามันมีหนอนม้วนใบข้าวหนอนห่อใบข้าวมารบกวนแล้ว เราต้องฉีดพ่นป้องกัน นะครับก็ต้องรีบไปหาแอสเซนต์มา ฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ก่อน นะครับนี่ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ เราเราต้องมองปั๊บ แล้วเรารู้ แต่ถ้าเห็นเอ๊ะข้าว ทำไมมันถึงแห้งตายเป็นวง เป็นหย่อมหย่อมหย่อม อ้าวอย่างนี้เราต้องรู้เลยว่า มันมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เข้ามาระบาดในนาซะแล้ว เห็นไหม นี่ว่าในเรื่องแมลงเอาไล่แมลงให้จบก่อนก็ได้ พอระยะ <coughs> ข้าวสร้างรวงออกรวง ข้าวกำลังเป็นน้ำนมเอ๊ะ ไอ้บางเมล็ดมันลีบซะแล้ว นี่แสดงว่ามีแมลงสิง ถ้าไปเจอข้าว ไม่ออกรวงเลย นะครับ ปรากฏว่าไปเจอแมลงบัวซะอีกแล้ว บัว นะนี่ก็ข้าวก็จะเป็นหลอดเหมือนหลอดหอมเลย เนี่ยครับมันมันมีแมลงที่ผมพูดมานี่มันเป็นส่วนน้อยนะ มันยังมีแมลงดำหนามมันยังมีหนอนกระทู้ควายพระอินทร์ หนอนกระทู้ข้าวกล้าอะไรต่ออะไรโอ้ยสารพัดแต่ว่า มั่นใจว่าถ้าเราป้องกันไว้แล้วมันก็จะครอบคลุมอยู่ ทีนี้เวลาที่ ตอนตกกล้าข้าว หรือหว่านข้าวไปใหม่ๆอย่าไปโหมไนโตรเจนเยอะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อท่านใส่ ปุ๋ยไนโตรเจนไปเยอะเนี่ย ข้าวมันจะอ่อนแอต่อโรคเชื้อรา โดยเฉพาะโรคไหม้ โรคไหม้นี่เวลาเป็นที่ใบในระยะข้าวกล้า หรือจะเป็นระยะข้าวแตกกอก็ตาม ใบมันจะเป็นหัวแหลมท้ายแหลม เป็นรูปกระสวย ไปตามความยาวของใบข้าว นี่พอแผลมันมาลามติดกัน นะมันลามติดกันได้นะ เราก็จะเห็นเป็นใบเนี่ยไหม้ ไอ้บางคนเห็นใบมันไหม้มันแห้งไม่เข้าใจ นึกว่า มันเกิดจาก ขาดปุ๋ย ไปโหมเอาปุ๋ยยูเรีย ใส่เข้าไปเพื่อให้มันเขียว ไอ้นั่นนะยิ่งอ่อนปวกเปียกเลยโรคยิ่งเข้าทำลายเยอะแยะ เพราะแนวทางการป้องกันถ้าพบอาการที่ว่า มันต้องลดไนโตรเจนและเพิ่มฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ข้าวมันจะได้แกร่ง แล้วเวลาตกกล้าข้าวเขาก็ไม่ตกกล้าเป็นแปลงใหญ่ๆเพราะว่าความชื้น มันจะไม่ค่อยระบาย เนี่ย พอแตกกอ ดูซิไอ้ตรงข้อ มันเน่าไหมถ้าเน่ามันก็ยังเป็นโรคไหม้ นะครับ พอออกรวง คอรวงมันหักไหม ถ้ารวงมันหัก และไอ้ตรงคอรวงเนี่ย มันจะช้ำเป็นสีน้ำตาล ความชื้นดีๆจะเห็นเป็นฝ้าขาวเลย ทั้งสามอาการนี้ เป็นอาการที่เกิดจากโรคไหม้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้พันธุ์ข้าวแล้วเขาไม่ได้ระบุว่า มันมีความต้านทานต่อโรคไหม้ ท่านต้องเตรียมเลยครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้ชาวบ้าน หว่านข้าวกันแน่นๆ โอกาสเจอมีสูงมาก นะครับอ้าวคราวนี้ พอไปดูว่า ข้าวบางทีมันมันไม่ได้มีอาการใบไหม้ แต่ใบมันเป็นจุดกลมๆ กลมนี่ไม่ใช่กลมบล็อกเลยนะ กลมรูปไข่ อันนี้ก็เรียกว่าโรคใบจุดสีน้ำตาลก็เป็นเชื้อราอีกตัวหนึ่ง บางทีเราจะเห็นใบเป็นขีดสีน้ำตาลตามความยาวของใบข้าวขีดสั้นๆเขาก็เรียกว่าโรคใบขีดสีน้ำตาล ก็เกิดจากเชื้อ Cercospora oryzae เห็นไหมครับ บางคนบอกโอ้โหปลูกข้าวไป หว่านเผื่อนกเผื่อหนูเผื่อหอยเชอรี่ นกไม่มากินหนูไม่มากิน ข้าวขึ้นแน่นเอียดไปหมด ไปดู ข้าวที่ปลูกในนา ปรากฏว่าไงครับ ปรากฏว่า เหลือใบยอดอยู่ไม่กี่ใบอะนะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นโรคที่ชื่อว่าโรคกาบใบแห้ง นะครับไปดูนะครับไอ้กาบที่หุ้มต้นน่ะ มันจะมันจะ แห้งเป็นสีน้ำตาล ไอ้ใบยอดมันก็เลยเสีย คำว่าใบยอดมันก็ปลายใบอะนะ มันก็เลยแห้งไป ก็เหลือแต่ใบยอดยอดที่เพิ่งจะแตกออกมาใหม่ ไอ้อย่างเงี้ยปลูกข้าวไม่ได้น้ำหนัก เพราะใบมันเสีย อ้าวพอข้าวจะออกรวง นะครับ พอข้าวจะออกรวงปรากฏว่า มันมีเชื้อ เชื้อราเข้าทำลายเขาเรียกว่า โรค อ่าเรียกว่าโรค เมื่อกี้กาบใบแห้งใช่ไหมอันนี้กาบใบเน่า คือกาบหุ้มรวงเนี่ยเน่า จะเป็นแผลสีน้ำตาล จะออกสีน้ำตาลค่อนข้างเข้ม ถ้ายิ่งมีไรศัตรูพืช มาระบาด นะหลายคนบอกโอ้ยเวลาข้าวใกล้ตั้งท้อง เอากำมะถันผงคูมูลัสไปฉีดในนาบอกโอ้ข้าวออกรวงดีเพราะว่ามันไปหยุดยั้ง การเจริญเติบโตของไร พอมันไม่มีไรเป็นตัวแพร่โรคไป นะมันก็เลยออกรวงดีแต่นี่ไอ้โรคนี้ บางรวงออกได้ครับ แต่ออกไม่สุดอ่ะ หรือบางทีก็ออกมาได้แต่ เมล็ด จะมีลักษณะ เป็นเมล็ดด่าง เพราะว่ามีเชื้อราติดมากับ เมล็ดด้วย แล้วไอ้เมล็ดที่ว่าเป็นเมล็ดด่างเนี่ยนะ มันมีอาการด่างขาวด่าง น้ำตาลเข้มอะไรมันแล้วแต่เชื้ออีก นะครับ แล้วแต่เชื้อว่าเชื้อตัวไหน นะครับที่ทำให้เกิดการ ระบาดและก็เกิด ที่เมล็ดข้าว ลักษณะ ก็จะต่างกันไปอีก เห็นไหมครับนี่ผมลองไล่มาให้ฟังยังไม่หมดนะยังมีเยอะเลย เพราะถ้าพี่น้องชาวนาไม่ได้ทำความเข้าใจก็จะไม่เกิดการบริหารจัดการ นะฮะ ถ้าสมมติจะต้องฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อราตอนไหนผสมผสานไปกับป้องกันหนอนด้วย ทั้งหนอนทั้งเชื้อ เนี่ยมันก็ต้องดูสิ่งแวดล้อม คือถ้ารู้อุตุนิยมวิทยาการเกษตร เราก็จะสามารถที่จะ รู้ล่วงหน้าว่าความชื้นมันจะเยอะ นะหนอนอะไรจะระบาดก็ต้องมันเดินสำรวจตรวจสอบแปลงนาเป็นระยะระยะด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ไม่ได้มาสอนสังฆราชแต่ท่านฟังไว้ถ้ามีประโยชน์ก็ บอกต่อกดไลค์กดแชร์นะมีปัญหาอะไรก็ส่งมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็คือ อ่า บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร